อย่า okay. นีอเยบทานเดียปนคะอิษนนะคือคือผมดีใจโอเคแหละเราดีใจที่งานที่เราตั้งใจและทีมที่เราทุกคนทําสุดความสามารถจริงๆได้ได้ไดคลอดแล้วแต่ที่ดีใจกว่านั้นผมดีใจที่ว่ามีพี่ๆน้องๆแฟนๆที่เขารอเยอะ เขาจะได้ดูแล้วครผมอยากให้เป็นการเอนจอยร่วมกันตลอด3เดือนนี้เลยครับกับการรอคอยตั้งแต่ที่ตัวแรกเราแมครับตัวสองก็แล้วมันมันถึงจุดที่เราจะต้องปล่อยความฟินทุกคนได้ได้รับชมกันเนาะครับโปครับมันมีอะไรที่มันมากกว่าความฟินแน่นอนมันมันคือทุกคนได้รับความสุขที่แบบอบอุ่นอย่างแน่นอนว่า เป็นมนุษย์สองคนที่มีความเป็นธรรมชาติมากเขามาเติมเต็มกัน<ม>แล้วเป็นสิ่งที่กําลังจะบอกกับคนดูว่าเฮ้ยมันมีคนอย่างเงี้ยอยู่บนโลกนะ<ม>แล้วก็มันมีความสัมพันธ์แบบเนี้ยอยู่บนโลกงั้นทุกคนที่อยู่บนโลกเนี่ยมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกันความสัมพันธ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในคินคอร์ตซีรีส์มันเป็อะไรมันมีความสัมพันธ์มากมายหลายหลายรูปแบบจร,ร,ริงๆต้องบอกว่าความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบไหนกับ <S <S ครอบ,บครัวกับเพื่อน ท้องกับคนที่ทํางานร่วมกันรวมไปถึงกับคนรักเนี่ยมันสวยงามหมดหมดทุกแบบใช่ใชในเรื่องนี้เราจะเห็นทุกทุกลุกแบบในเรื่องของความสัมพันธ์ซึ่งเป็นแก่นหนึ่งที่ผมว่าสําคัญโดยเฉพาะสมคัญกับสังคมปัจจุบันแ่นอนใช่ครับอโปก็เราไม่ได้แสดงให้เห็นความรักของแบบแค่แบบคนรักเท่านั้นมันมีอ่คนรักที่ไม่ใช่แบบโรแมนติกเวยอาจจะมีแบบ ของพ่อแม่ของครอบครัวอะไรเงี้ยซึ่งโปว่าแล้วก็ของพี่น้องซึ่งโปว่ามันอบอุ่นมากๆนะคิดว่าคนดูจะได้เอนจอยไปบางคนที่อย่างสถานการณ์เงี้ยเขาเขารู้สึกแบบสิ้นหวังหรือว่าแบบท้อแท้อะไรเงี้ยว่าแบบเออเขากําลังทําอะไรอยู่นะโปคิดว่าเรื่องนี้เป็นการเติมเต็มแล้วก็การบอกว่าเขาว่าเฮ้ยยังมีพวกเราอยู่เอนจอยไปด้วยกันแล้วก็มีความสุขกับทุกวันเถอะพวกเรายังมีพวกเรายังอยู่ได้เลยอะไรเงี้ยพวกคุณก็อยู่ได้เช่กันซีรีส์นี้ต้องการคือสาระอะไร ซีรีส์เรื่องนี้ต้องการบอกคนดูว่าทุกคนบนโลกเท่าเทียมกันงั้นแล้วก็ทุกคนมีสิทธิ์ที่จะมีความสุขทุกคนมีสิทธิ์ที่จะได้เป็นตัวเองที่เขาอยากจะเป็นอย่างเช่นตัวละครคินคือตัวละครที่โบชอบมากตัวหนึ่งในชีวิตนี้โบรู้สึกว่าคืออย่างคินน่ยเขาชัดเจนว่าเขาอ่ะเพอ f e r e n c e คือความชอบคือเขาชอบผู้ชายแต่แต่เหนือกว่านั้นน่ะมันคือการที่ เขารับผิดชอบต่อครอบครัวรับผิดชอบต่อความรู้สึกของคนอื่นรับผิดชอบต่อหน้าที่การงานซึ่งโปรว่าไอ้พวกเนี้ยมันมันคือสิ่งที่เขารับผิดชอบได้ดีส่วนความชอบส่วนตัวเนี่ยอันนั้นมันเป็นมันเป็นเรื่องมันส่วนตัวมากๆงั้นคนอย่างเงี้ยเขาก็าสามารถใช้ชีวิตปกติในสังคมได้อย่างมีความสุขซึ่งโปรว่าคนดูจะได้รับสิ่งนี้แหละว่าพวกคุณก็มีสิทธิ์ที่จะมีความสุขเช่นกันแต่ละคาแรคเตอร์ ไม่ทักไม่ว่าในเรื่องหรือว่าในชีวิตจ,จริงแต่ละคนแต่ละคาแรคเตอร์มีสเสน,น่ห์นะเองใช่ใชจริงๆแล้วถ้าไม่มีหลายคาแรคเตอร์มารวมกันก็ไม่ไม,ไม่ไม่เกิดความจะไม,ไม่เกิดคินพอสกันไม่เกิดคินพอสด้วยแล้วก็ไม่เกิดอะไรที่สวยงามแบบที่เราเจอกันอยู่ในสังคมใช่ไม่บอกแถวตัว ใช่ครับเป็นคินบอกกับคินหน่อยว่าอยู่กับเขาเป็นมาพักหนึ่งแล้วมันเป็นยังไงบ้างจริงๆผมรักคินมากแล้วก็ต้องบอกว่าคินเป็นคนที่มีเสน่ห์มากจริงๆสิ่งที่มีเสน่ห์ที่สุดของคินเนี่ยคือความชัดเจนไอ้เรื่องความชัดเจนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความชอบการตัดสินใจความชัดเจนในการลงมือทําอะไรก็ตามไอ้นี่มีนเป็นเสน่ห์ที่สุดซึ่งแม้ว่าเขาต้องแบกรับอะไรก็ตามมากมายในเรื่อง แต่สุดท้ายแล้วสิ่งที่เขาต้องการก็ไม่เคยหายไปไหนหมายความว่าเสน่ห์มันจะเกิดถ้าเรามีความรู้จักตัวเองมากพอแล้วก็สิ่งที่เรื่องใช่แล้วก็กล้าที่จะเอ็กเพรสออกไปมันไม่มีสิ่งในบนโลกผมเชื่อว่าไม่มีอะไรบนโลกที่ทุกคนจะชอบไม่มีทุกอย่างไม่มีอะไรก็ตามที่ทุกคนชอบเหมือนกันทั้งหมดแต่มีสิ่งที่ทําให้ตัวเองสามารถเข้าใจตัวเองแัะนรักทุกคนได้เราสามารถทําได้มันขึ้นกับเราเป็นเป็นเป็นจุดเริ่มก่อนความหมายของคำกาบโอลาย อยู่กับอยู่กับขาร์ชมานอร่พักหนึ่งนวะนะเขาเป็นยังไงบ้างจริงจริงตั้งแต่อันบทแล้วนะอันบทแล้วก็รู้สึกว่าโปกับพอร์ชเราต้องสนิทก,กันแล้วนี้เราคือโปสนิทก,กับเขามากคือโบรู้สึกว่าเขาเป็นคนที่น่าสนใจมากเขาเป็นคนที่เอาแต่ใจตัวเองเขาเป็นคนที่ไม่แคร์โลกเขาเป็นคนที่รักความยุติธรรมแต่ว่าไอเปลือกพวกนี้ลึกๆข้างในเขาเป็นคนที่ปากไม่ตรงกับใจเขาเป็นคนที่มองโลกในแง่บวกงั้นหมายความว่า เฮ้ยคนอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงในสังคมซึ่งเรากําลังบอกพวกเขาว่าจงเป็นแบบที่เป็นเถอะจงเป็นธรรมชาติเถอะแล้วก็เอ j นจอยกับชีวิตไปไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นจะเป็นจะจะจะเป็นอะไรจะชอบอะไรก็ตามสุดท้ายมันสวยงามเสมอการทีร่ตัวละครสองวมาเจอกันมีอะไรที่ที่ดึงดูดเข้ามากันเป็นการเติมเต็มกันและกันซึ่งยังไงถ้าบอกนี่ <S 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 ือสปอยแลวนะมันมันมันเป็นมันเป็นเสน่ห์ของเรื่องใช่คือ คือจริงๆต้องบอกว่าอันนี้คือแก่นของเรื่องเลยเป็นคำถามที่น่าสนใจมากคือจริงๆเรื่องเราคือเลิฟสตอรี่เป็นเลิฟสตอรี่ระหว่างคินและพอสคือพอสคือเป็นเสาหลักของบ้านคือเขาไม่มีพ่อแม่อะไรเงี้ยเนี้ยเขาเขาต้องการสิ่งนี้เขาต้องการอ้อมกอดอยไรเงี้ยซึ่งคินมาเติมเต็มเขาแล้วพอสเติมเต็มคินในคินในความรักอิสระที่หลายคนอาจจะมองไม่เห็นอาจจะมองว่าเขาทัฟอาจจะมองว่าเขาแบบรับภาระเยอะแยะมากมายแต่จริงๆแล้วสองสองตัวละครเนี้ยมันเติมเต็มกันซึ่ง น่าดูอะต้องดูโลกสองใบที่ต่างกันสุดขั้วครับพอต้องมาเจอกันความสัมพันธ์ที่มาเติมเต็มก็เรื่องหนึ่งซึ่งมันน่าสนใจมากแล้วนะครับแต่แต่โลกสองใบที่มันต่างกันสิ้นเชิงเนี่ยมารวมกันมันจะมีโมเมนต์ต่างๆเหตุการณ์ต่างๆพฤติกรรมต่างๆจากคนสองสองโลกเนี่ยที่มันทําให้เกิดเฮ้ยอย่างนี้ก็มีหรอวะหรือว่าอย่างนี้มันคือสิ่งที่แบบมันมันสุดขั้วจังเลยประมาณนะครับอย่างนี้ พูดถึงการเล่นกันเราเราเป็นผู้ร่วมง,งานกันที่ดีแค่ไหนแล้วก็ซัพพอร์ตกันแค่ไหนมาก่อนก็จริงๆดีมากกับโปเนี่ยตั้งแต่รู้จักกันกลับมารู้จักกันมนแรกจริงๆ <c oughs> เราเคยเจอกันเป็นสิปงดีลวแต่ว่าพอกลับรู้จักกันมาแรกที่แคสจริงๆโปบ,บอกว่าเป็นคนเดียวในวันนั้นที่โปคุยด้วยเพราะว่าคนอื่นไม่ยอมคุยด้วยกับโป ก็เราได้มาคุยกันจริงๆแล้วเรื่องที่คุยกันตั้งแต่ตอนนั้นถึงตอนนี้มันก็มันเป็นเรื่องที่ทั้งทั้งเป็นเรื่องของ common interest หรือเรื่อง mindset ลึกๆเนี่ยมันมีความคล้ายกันมากมีความสนใจเหมือนกันมีความคิดที่เหมือนกันมีการตัดสินใจและที่สําคัญตั้งใจทํางานมากผมมาเป็นเสน่ห์ของซึ่งซึ่งผมต้องขอบคุณเพราะว่าเขาแนะนาในหลายสิ่งหลายอย่างรวมถึงเป็นน้องที่น่ารักมากมาก ขอบคุณอีกทีน้องน้องน้องรับน้องรับก็ที่มาเป็นคนที่ละเอียดอ่อนมากแล้วก็เป็นคนที่ตั้งใจทํางานเหมือนกันคือโปรู้สึกว่าถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มายเป็นคินแล้วก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าแบบจะเป็นใครวันนี้ก็แบบดีใจมากที่ได้ร่วมงานกับคนแบบนี้คิดว่าอย่างโปก็เป็นคนหนึ่งที่เซนซิทีฟแล้วพอเราคือคนที่ใส่ใจรายละเอียดเหมือนกันแล้วมาเจอกันเนี่ยคิดว่า เป็นการทํางานที่ดีแล้วเชื่อว่าการพูดในฐานะตัวละคระก็น่าจะพูดไปด้วยความสุขแน่นอนครับคนดูจะได้รับสิ่งทุกฉากแอคชั่นทุกฉากเลยซีช่วยอะไรกันมา้างรัดต่อไคือพอ<ม>คือพอเราสนิทกัน<ม>เราไว้ใจกันซีนมันเลยแบบจากทุกซีนที่ยากคือแบบพี่ปอนอันบทคือแบบว่าอย่างพี่ปอนเงี้ยพี่ปอนที่เขาเป็นผู้จัดเนี้ย เขาก็เขากำกับด้วยและพัฒนาบทด้วยเขาถามว่าเฮ้ยไอเสนนี้คือมีความเห็นกันว่าไงบ้างพอเราอ่านแล้วแบบจริงเหรอเพราะมันมันแทบจะไม่เคยเกิดขึ้นเลยในซีรีส์ที่เราเห็นกันปกติเนี่ยแล้วพอพอคุยพี่ไมพี่ไมก็ก็ก็คอมฟอร์ตเราได้ดีก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันน่าจะผ่านไปได้ดีเสร็จปั๊บพี่ปอนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะการค้นให้นะแล้วก็เดี๋ยวเขาจะเหลือแค่พี่ปอนพี่โหมแล้วก็แต่ก้องโอเคไหมแล้วก็ คือเราเชื่อตัวพี่ใหม่แหละมันเลยกลายเป็นแบบเลิฟซีนหลายๆซีนที่คือคือคือมากกว่าการที่ having sex กันมันคือความสวยงามที่เกิดขึ้นมันคือความสวยงามของ2ตัวละครที่รักกันของคน2คนที่รักกันเพราะมันสวยมากในเทรลเลอร์บอกหน่อยสิมันจะมีใช่ไหมของจริงสวยกั่าแน่หนีจริงจริงเทรลเลอร์ที่เห็นเนี่ยขอโม้นิดหนึ่งหส่วนเก้าสิบเ้าโหป้า ต้องลองดูพรุ่งนี้แล้วเปิดเรื่องมาเจอเลยเหรอไม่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 ยังยังมัจะรีบไปหรอรีบไปรบไทาไมไม่ในมุมของไาย่ก็จริงๆแล้วถ้าเรื่องของระหว่างสองคนเนี่ยน้องช่วยยังไงคือน้องแค่จะไม่ต้องทําอะไรเลยก็คือน้องเปิดใจแล้วน้องก็เขาเรียกว่า พอเขาเปิดใจแล้วเราก็เปิดใจเหมือนกันมันก็เข้ากันได้โดย,โดยธรรมชาติอันนี้อย่างแรกก่อนแล้วที่มากกว่าเรื่องเทคนิคการแสดงเรื่องพวกนี้น้องเขาเป็นคนใส่ใจละเอียดมากแล้วก็เป็นคนที่มีความสามารถการแสดงสูงเขาก็จะแอดให้ไม่ว่าจะเป็นหลังหลังจอหรือว่าขณะที่ทําการแสดงมันจะมีวิธีการบางอย่างเนาะเวลาทําการแสดงที่มันรู้แหละว่าคนนี้กําลังปุ้มชูช่วยอยู่และต้องและต้องบอกกับทีมด้วยว่าทีมเ็าช่วยมากครับจริงๆรงิเลิฟซีนหลายๆซีนเนี่ย มันค่อนข้างที่จะเซนซิทีฟมากกับเรื่อง,องของสมาธิเขาก็ทําการทําฉากปิดบ้างหรือว่าหรือว่าช่วยหลายๆอย่างที่ทําให้เรารู้สึกคอมฟอร์ทที่สุดคือทุกคนให้เกียรติกันมากแล้วก็ต้องขอบคุณทีมงานแล้วตรงนี้ด้วยครับครับีบจะบอกด้อมัของเราไหมครับ่ด้อกจะบอกด้องดีใจครับที่รู้ว่ายังเดินและวิ่งอยู่พร้อมๆกันก็ วันพรุ่งนี้นะครับกินพอเดตซีรีส์เริ่มแล้วที่ช่องวันหรือแอปพลิเคชันไอนะครับเวลาเที่ยงคืนซึ่งเราวิ่งต่อกันไปพร้อมกันครับอ่าแล้วรับรองว่าเหมือนจะขึ้นโรลเลอรโคสเตอร์แน่นอนที่มันจะพาฟุบโปเชื่อว่าคนดีจะต้องรู้สึกว่าแบบนี้ก็มีอ่ะเพราะว่าทุกครั้งที่โปอันบทอ่ะโปพี่มาอันบทอ่ะก็ถามพี่ปอนว่าคือคือเขาไม่คนเขียนไงเขาถามว่าเฮ้ยพี่นี้คนดูไม่ตายเลยเหรอแล้วเขาบอก ก็ลองดูอะไรอเงี้ยเพราะคนเล่นอ่านคนเล่นก็หัวใจเกือบเ่อคนเล่นก็แบบโอ้เอางี้เลยหรอวะอใช่ใช่ใช่ก็ถ้าถ้าวิ่งแล้วเหนื่อยเดี๋ยวผมเอาเกลือแร่เติมให้แต่เราย่าดมให้ด้วยแต่ถ้าขึ้นรถไฟหอกแล้วรู้สึกจะไม่ไหว ลงมาเลยเติมออกซิเจนให้ดูเรื่องนี้ต้องมีอะดมมิเกอ์แลแล้วก็ต้องมีกรรไกตัดเล็บตัดเล็บระวังแลงจิกเนื้อตัวเองแล้วเลือดไหลจริงๆผมพูดจริงๆนะเพราะว่าผมเองทุกครั้งที่อ่านอ่านบทคนก็ลุกแล้วคนลุกเลยทุกครั้งที่อ่านบทมันจะมีความเซอร์ไพรส์หลายอย่างที่เราเองก็แบบยังถามเขาตลอดว่าพี่เอาอย่างนี้เลยหรอเะเอางนี้หรอมันคือไม่ใช่ว่ากลัวนะแต่ว่าเป็นแบบโอ้โหมันทำไมมันกล้ากล้ากล้า กล้าแสดงออกขนาดนี้กล้าเล่าแบบนี้ซึ่งเป็นเสน่ห์มากต้องติดตามครับ Kin c p o s s The Series ครับปากเลยครับบอกว่าบอกทุกคนเลยว่าเอาอย่างนี้เลยหรอมันต้องอย่างนี้เลยหรอแค่ไหนเวลาอะไรที่ใส่ยังไงโอเคครับม่ต้ผงเงไม่ต้จะเป็นลงแล้วขอให้ทุกคนทําใจสบายๆแล้วก็เปิดใจรับให้เต็มที่เพราะว่ามันเหนือความคาดหมายแน่นอนแล้วก็มุมกล้องต่างๆพวกเราแบบเต็มที่กันสุดๆเชื่อเชื่อว่า กำลังใจของทุกคนน่ะจะเติมเต็มพลังใจให้กับโบพี่ไม่ทีมงานแล้วก็แบบทุกๆคนที่ทำเรื่องนี้ขึ้นมานะครับก็ฝากด้วยทีนพอดเด e ซีรีส์ที่ช่องวันนะครับเวลา5ทุ่มแล้วก็แอปพลิเคชัน ICE นะครับแบบอันคัดดูเต็มๆเลยเวลาเที่ยงคืนจ้าดูสนุกมวนแน่นอนครับโอเคขอบคุณคร่บ